สวัสดีครับ วันนี้ก็มีพระวัตถุมงคลนะครับ มาแนะนำกันอีกเช่นเคยครับผม
เป็นหลวงพ่อโอภาสโอภาโสนะครับจังหวัดลำปางนะครับผม สำหรับหลวงพ่อโอภาสโอภาโสนะครับท่านก็เป็นพระปฏิบัติดีนะครับ อีกรูปหนึ่งนะครับพระนักพัฒนานะครับ เป็นที่เลื่อมใสศรัทธานะครับของลูกศิษย์ลูกหานะครับมากมายทั่วประเทศนะครับ สำหรับหลวงพ่อโอภาสโอภาโสนะครับ วัดจองคำอำเภองาวจังหวัดลำปางนะครับ เราก็มาดูพระปิดตาของท่านเลยนะครับ ก็เป็นพระปิดตานะครับ รุ่นมหาลาภเงินล้านนะครับ จัดสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ แจกในงานพิธีไหว้ครูของท่านนะครับผม ก็เป็นพระปิดตาที่อวบอ้วนนะครับอุดมสมบูรณ์นะครับ ด้านข้างก็ก็มีกระหนกข้าง ซ้ายขวานะครับ นี่เป็นเนื้อ <coughs> เนื้อผงนะครับ สีดอกมะลิแห้งนะครับผม ก็จำนวนการจัดสร้างก็ หกพันห้าร้อย องค์นะครับ ก็ออกแบบได้สวยงามนะครับด้านหน้านะครับ มวลสารของท่านนะครับ ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ มวลสารเจสานะครับผงพุทธคุณนะครับ อยู่ผสมอยู่ในเนื้อพระปิดตาด้วยนะครับ ด้านหลังครับ ก็มีอักขระยันต์ท่านนะครับ หลวงพ่อโอภาสโอภาโสนะครับ วัดจองคำ จังหวัดลำปางนะครับที่เขียนด้านหลังนะครับแล้วอักขระยันต์ ขึ้นข้างบนนะครับ ข้างบนก็จะเขียนมมหาลาภเงินล้านนะครับ ทุกคนที่เข้ามาดูสวัสดีนะครับ สวัสดีครับผม นะครับ สำหรับหลวงพ่อท่านก็เก่งนะครับ นะครับ ที่วัดท่านก็มีโรงเรียนนะครับ สอนนะครับ ภาษาภาษาบาลีนะครับ ก็สอบติดปริญญาธรรมเก้าประโยคนะครับเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ละรุ่นแต่ละปีนะครับ ก็เป็นวัดดีวัดดังอีกรูปอีกวัดหนึ่งนะครับ สำหรับหลวงพ่อโอภาสโอภาโส นะครับวัดจองคำอำเภองาวจังหวัดลำปางนะครับ มาแนะนำ มาชี้แนะ มาให้เชยชมกันนะครับ เผื่อเราแวะผ่านไปผ่านมาแวะไปกราบท่านได้นะครับท่านยังอยู่นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้ท่านก็ น่าจะเก้าสิบปีแล้วนะครับ สำหรับหลวงหลวงปู่นะครับต้องเป็นหลวงปู่แล้วครับ <laughs> ท่านเมตตานะครับใจดีนะครับต้องไปหลังเที่ยงนะครับผม เข้าไปกราบนมัสการได้ทุกท่านทุกคนนะครับตามคิวนะครับ อักขระยันต์ด้านหลังนะครับสวยงามครับผม เนื้อเนื้อหามวลสารก็ดูดีนะครับส่องดูนะครับ เป็นพระปิดตาอีกรุ่นของท่านนะครับ รุ่นมหาลาภเงินล้านนะครับ ถ้าใครพบเจอก็เช่าบูชาติดตัวได้นะครับ ท่านแจกในงานไหว้ครูของท่านเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ แจกฟรีๆแล้วแต่ทำบุญนะครับผม พระปิดตามหาลาภเงินเงินล้านนะครับ ก็เป็นวัตถุมงคลอีกรุ่นหนึ่งของท่านนะครับ เจตนาการจัดสร้างดีพิธีอธิษฐานจิตปลุกเสกดีนะครับ หลวงพ่อโอภาสโอภาโสท่านก็เก่งอยู่แล้วนะครับ ผ่านพิธีเป็นของจริงของแท้นะครับมาชี้แนะแนะนำให้ชมกันนะครับไว้ศึกษากันนะครับ สวยงามนะครับเมื่อเข้ากล้องสวยสวยงามนะครับ เนื้อหามวลสารนะครับ เมื่อเรามีความเชื่อความศรัทธานะครับ มีพุทธคุณมีความศักดิ์สิทธิ์เกิดปาฏิหาริย์นะครับเมื่อนำมาบูชาเป็นสิริมงคลครับผม แต่ความเชื่อความศรัทธาของแต่ละบุคคลนะครับต่างจิตต่างใจกันนะครับ ไม่ไม่เหมือนกันนะครับเอาที่สบายใจครับผมเราไม่ว่ากัน ด้านหน้าสวยงามครับอวบนะครับพระปิดตาอวบอ้วนนะครับ อุดมสมบูรณ์ครับ โชคลาภครับ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามให้กำลังใจกันทาง Facebook Page ร้านสุขเกษมนะครับ หรือทางช่องทาง YouTube นะครับสุวิทย์วัตถุมงคล ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ นะครับด้านข้างพระปิดตานะครับ องค์ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับห้อยได้ทั้งหญิงทั้งชายนะครับกำลังน่ารักเลยนะครับไม่ว่าเด็กก็ห้อยได้นะครับ สวยงามครับผม พระปิดตา หลวงปู่โอภาสโอภาโสวัดจองคำอำเภองาวจังหวัดลำปางนะครับ พระเกจิอาจารย์ ท่านหนึ่ง ดีๆอีกรูปหนึ่งนะครับที่มีชีวิตอยู่ในทุกวันนี้นะครับ พระเกจิอาจารย์ก็ลดน้อยถอยลงทุกไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครแวะผ่านไปผ่านมาแวะไปกราบท่านได้ครับ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับท่านอายุเก้าสิบแล้วครับ พระดีๆที่น่ากราบไหว้นะครับสบายใจพระแท้นะครับ นะครับ ด้านหลังนะครับหลวงพ่อโอภาสนะครับ โอภาโสวัดจองคำจังหวัดลำปางนะครับด้านหน้าสวยงามครับผม ครับอุดมสมบูรณ์อ้วนนะครับ อุดมสมบูรณ์ อุดมโชคอุดมลาภนะครับพระปิดตามหาลาภเงินล้านเงินล้านของท่านนะครับ ก็ถือว่าโชคดีนะครับ เป็นบุญวาสนานะครับที่ได้เผยแผ่บารมีคุณครูบาอาจารย์นะครับ หลวงพ่อหลวงปู่นะครับเป็นหลวงปู่โอภาสโอภาโสนะครับ วัดจองคำ อำเภองาว จังหวัดลำปางนะครับ ปีนี้พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ท่านก็อายุเก้าสิบแล้วครับผม พระปิดตารุ่นนี้นะครับแจกในงานไหว้ครูปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับเมื่อวันที่สามสิบกันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ ให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับแจกฟรีๆนะครับ แล้วแต่ทำบุญกันนะครับ เป็นพระดีพระดังอีกรุ่นหนึ่งของท่านนะครับ ที่ลูกศิษย์ลูกหานะ นำมาบูชาติดตัวกันครับ เป็นพระปิดตาสื่อถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับมีโชคมีลาภนะครับ สวยงามครับผม ด้านหน้าพระปิดตาของท่านนะครับ เนื้อผงนะครับ สีดอกมะลิแห้งนะครับจำนวนการสร้างก็ หกพันห้าร้อย องค์นะครับ ไม่เยอะนะครับ สำหรับประชากรประเทศไทยเราไม่เยอะนะครับ หกพันห้าร้อย องค์นะครับ ผ่านพิธีนะครับ ผ่านเป็นของจริงของแท้นะครับมาแนะนำนะครับหลวงปู่ปลุกเสกอธิษฐานจิตอย่างดีนะครับ ท้ายรายการสำหรับวันนี้นะครับ ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเงินใช้มีความสุข สวัสดีครับ